พศสองพันห้าร้อยสี่ ผู้ใหญ่ลีตีกองประชุม ชาวบ้านก็มาชุมนุม มาประชุมที่บ้านผู้ใหญ่ลี ต่อไปนี้ผู้ใหญ่ลีจะขอบอก ถึงเรื่องราวที่ได้ประชุมมา ทางการแล้วเขาสั่งมาว่า ทางการแล้วเขาสั่งมาว่า ให้ชาวนาเลี้ยงเป็ดและสุกร ฝ่ายตาสีหัวคอน ว่าสุกรนั้นคืออะไร ผู้ใหญ่ลีก็ตอบทันใด สุกรนั้นไซคือม้าน้อยธรรมดา ม้าน้อยม้าน้อยธรรมดา ม้าน้อยม้าน้อยธรรมดา พศสองพันห้าร้อยสี่ ผู้ใหญ่ลีตีกองประชุม ชาวบ้านก็มาชุมนุม มาประชุมที่บ้านผู้ใหญ่ลี ต่อไปนี้ผู้ใหญ่ลีจะขอบอก ถึงเรื่องราวที่ได้ประชุม